ค่ะ วันนี้นะคะ ต้มส้มอีกแล้วค่ะ ต้มส้มยอดส้มป่อย แต่ว่าไม่ใส่ปลาแล้วนะคะ วันนี้ใส่ปีกไก่ค่ะ ต้มส้มยอดส้มป่อยใส่ปีกไก่นะคะ ก็มีปีกไก่ ยอดส้มปล่อย ใบแมงลัก หอม ตะไคร้ พริก แล้วก็มะเขือเทศ เออน้ำปลาร้าพาสเจอไรซ์เคียเอง ไปต้มกันเลยนะคะ ไปดูค่ะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไป หอมหนึ่งหัว ตะไคร้หนึ่งต้น มะเขือเทศหนึ่งลูก พริกชี้ฟ้าบุบยี่สิบเม็ด เดือดแล้วนะคะ ส้มป่อยใส่ลงไปเลยค่ะ สองขีด ปีกไก่ค่ะ ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลได้มา หลายอัน สามสี่อัน สีสวยมากเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าพัชไร้เคียเอง สี่ช้อนแกง ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะผงชูรส ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องใส่ สุกแล้วนะคะ ใบแมงลักค่ะ หนึ่งขีดใส่ลงไป สีน้ำสวยมากเลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมๆเลยจ้า ชิมกันเลยนะคะ นี่วันนี้ยืนชิม นั่งทุกวันแล้ว มาเลยค่ะ นี่ ไก่นุ่มๆ น้ำสีสวยมากเลย ซดน้ำก็ได้ ชิมเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ ดูเลยค่ะ อ้าว อร่อยมากเลย รสชาติแบบเปรี้ยวพอดีกลมกล่อมอ่ะ ไก่ก็นุ่มๆ ลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เคียร์ด้วยนะคะ รอดูคลิปต่อไปว่าเคียร์จะแกงอะไรค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊าย